สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมคุกขี้ไก่ค่ะ ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ตอนนี้มาชมคุกขี้ไก่นะคะ โห รอสอหนึ่งร้อยสิบสอง พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศสเข้ายึดเมืองจันทบุรี ใช้ตึกตัวนี้เป็นป้อมปืน เรียกว่าป้อมฝรั่งเศส แต่ภายหลังไม่ได้ใช้งานจึงดัดแปลงเป็นคุก เพื่อใช้กับคนไทยที่ต่อต้านฝรั่งเศส ใช้ทหารยวนที่นอกรีต มีลักษณะเป็นหอสี่เหลี่ยมจัตุรัสความยาว สี่จุดสี่ เมตร โห โหดจัง
ไปเราเข้าไปดูกัน ข้างในว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
ที่บอกว่าฝรั่งเศสสร้าง
เขาบอกว่าเอาไก่ไว้ข้างบนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นคนที่โดนขังไว้ แล้วก็ขี้ไก่ก็จะ ตกมาใส่ คนที่อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็ จะไปชมสะพานแหลมสิงห์นะคะ หรือสะพานตากสินนะคะ ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ อ่าละค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานตากสินแล้วนะคะ อากาศดีลมเย็นสบาย ลมแรงมากเลยค่ะ สวยมากค่ะ หลังจากชมสะพานเสร็จเราก็แวะทานข้าวเที่ยงกันที่หาดเจ้าหลาวนะคะ อาหารอร่อยวิวสวยมากเลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวนางพญานะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีวิวสวย แต่ว่าร้อนไปหน่อยนะคะ ก็ขอจบทริปการเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชมคลิปหน้าของเราตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ